สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะนะครับ และนี่คือ Touhou LostWord ครับ ก็วันนี้เนี่ยมันมาอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาเปิดกันนะครับ เป็นตู้ของ Kazami Yuuka นะ แต่ก็ จะสุ่มนิดๆหน่อยๆนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บตัวของซีคริสตัลไว้ในการทำคอนเทนต์หน้าๆด้วยนะ แล้วก็ขอแจ้งเตือนสักหน่อยละกันนะครับ ก็ในคืนที่คลิปนี้ลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์อีกแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ก็เป็นไลฟ์ชิวๆนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครว่างนะ โอเคก็ตู้ของยูกะเนี่ยมันมีทั้งหมดสองตู้นะครับ มีตู้เป็น step up แล้วก็มีตู้ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะเปิดทั้งสองตู้เลยนะ ตู้ละสิบ roll นะครับ เราเริ่มกันที่ตู้นี้ก่อนเลยละกัน ตู้ธรรมดานะ เพราะว่าไอ้ตู้ step up เนี่ยมันการันตีเพื่อนนะครับ ไป Shut the screen เดี๋ยวนี้คืออ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย สีเงิน อืม อ้าว เกลือเลย เปิดไปยาวๆแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันสั้นไป โอ้ห้าดาว เคียวโกะครับ เสียงสะท้อนนะ อืม ลูกครึ่งผีเหรอ อันนี้มันคืออะไรวะ Mountain Painless เหมือนเป็นภูเขาที่ปกคลุมไปด้วย อ๋อ เรือนิรันดร์ โอ้ชิคิเอกิ นี่นี่นี่ สาวในฝัน อ่า สัญจาฮาคุเระนะ เทวีอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเนี่ย อืม มิโกะหน้าสดถอดสี ห <laughs> น้าเหมือนผมตอนนี้เลย โอเค มาตู้ step up นะครับ จัดไป การันตีเพื่อนหนึ่งคน จะเป็นใคร กดไปเลย ยังไงก็รุ้งแน่นอน แต่ก็ขอรุ้นหน่อยๆ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันสั้นไป ใครก็ได้ขอตัวใหม่ก็พอ ไม่เอาตัวซ้ำ ขอฟลังก็ได้ ขอโยมุก็ได้ยังไม่ได้โยมุเลย มาหนึ่งจริงด้วยตัวสุดท้ายอีกแล้วครับ ใบแรกเป็น ต้นไม้แดงๆอย่างนี้ อ่า เป็นคู่จิ้นนะครับ อ่า เรือนิรันดร์อีกแล้วครับ เอ่อ บ้านน้ำแข็งเหรอ ไม่แน่ใจว่าของใครเหมือนกันนะ เนินไร้นามนะ อืม คือเรือหาดมาแดง เฮ้ยห้าดาวครับ spell ไม่ใช่อะไรนะ story card ห้าดาว อืมไดโยเซกับชิโน่นะครับ กิฟของซานาเอะน่าจะใช่นะ และใบนี้ ขออะไรได้อย่างนั้นจริงๆด้วยเว้ย <laughs> ผมน่าจะ ผมน่าจะบอกว่าผมอยากได้โยได้ อยากได้ไอ อยากได้ยูกะตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะ เออโอเคอยู่นะ น้องสาวของเรมิเลียนะครับ โอเคก็ด้วยความที่กลัวว่าคลิปมันจะสั้นไปนะ ก็ พามาดูตัวของฟรังก์หน่อยละกันนะครับ ว่านางเป็นยังไงบ้างนะ ไม่อยากเรียกว่าน้องเพราะว่านางอายุจริงๆ เยอะชิบหายเลย ประมาณสี่ห้าร้อยปีได้มั้งจำไม่ได้เหมือนกัน โอเค มาดูที่ท่าตีธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ เป็น Spread Shot นะ ชื่อ อี เอ็ม Spectrum เหรอ โอ้เป็นท่าตีไร้ธาตุหมดเลยนะครับ อืม มันน่าจะเน้นไปที่ทางหยินหน่อยนะ ท่า Focus Shot เป็นท่าตีหมู่เลยเหรอ ท่าตีหมู่นะครับ ชื่อว่า Cephalotic Foot อือฮึอันนี้ก็ท่าตีไร้ธาตุเหมือนกันครับ แล้วก็น่าจะ อืม balance นะ เท่าที่ดูนะครับ ก็คือ ทั้งหยินแล้วก็หยางพอๆกันนะ ทำไมมาดูไม่เท่าไหร่วะเนี่ย มาดูที่ spell card กันบ้างดีกว่านะครับ ก็ อันแรก คางโงเมะ คางโงเมะเหรอ มันมาจากคำว่าอะไรวะ อันนี้ก็ไร้ธาตุเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าก่อนโจมตีเนี่ยจะมี buff เพิ่มเติมด้วยนะ ก็คือจะเพิ่มโจมตีหยินของตัวเอง แล้วก็เพิ่มป้องกันหยินของตัวเองนะฮะ โอกาสสำเร็จ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เป็นเวลาสาม turn โอเค ส่วนอันนี้เป็นเรเวเทียน เหรอ โอ้ตีนี้ตีติดธาตุไฟ เหมือนพี่สาวนางเลยเปล่า พี่สาวนางก็ตีธาตุไฟนะ ถ้าจำไม่ผิด อืม อันนี้ก็ ค่อนข้างจะเน้นหยินเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนนี้น่าจะเป็นแพ้ทางธาตุอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ น่าจะต้านทานธาตุพระจันทร์ ธาตุเหล็ก แล้วก็ธาตุดาวนะครับ แล้วก็จะแพ้ตัวของธาตุพระอาทิตย์ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไม้นะ ส่วนความสามารถเนี่ย มันน่าจะเหมือนกับว่า สร้างบาเรียกันสถานะตาบอดได้ด้วยเหรอครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโจมตีในขณะที่ติดสถานะตาบอดเนี่ย มันจะ Spirit Power เนี่ยจะเพิ่ม ศูนย์จุดสอง ด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าเมื่อใช้ boost เนี่ยจะเพิ่มค่าโจมตีหยินของตัวเอง หนึ่งขั้นเป็นเวลา หนึ่ง turn นะ ส่วน skill เนี่ยเอาแค่อันแรกก็พอนะครับ ก็ Frenzy Eye ศัตรูเนี่ยจะโดนลดค่าป้องกันหยิน หนึ่งขั้นนะครับ เป็นเวลา สาม turn อืมหือ อ้าว เป็น power link ด้วย โอ้โห ดีป่ะวะเนี่ย โอเคก็พาคุณหนูฟรังก์เนี่ยมา ลงอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับ มาลงด่านกากๆนะ มาดูกันว่าท่าของนางจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาเจอกับเหมยหลิงพอดีด้วย ลองท่า Spread Shot ดูก่อนแล้วกันนะครับ
私知らない消えて。
อ่า ตีโคตรแรง ทำไมเสียงนางเป็นงั้นอ่ะ อ่ะ ใช้ท่าตี focus shot focus shot นะครับ กดไป
私知らない壊れちゃえ。
อ่า เรียบร้อย เสร็จชั้นเหมยหลิง
ねえ、次は何して遊ぶ？
โอเค อันนี้ก็เข้ามาในห้องสมุดของคฤหาสน์มาแดงนะ มาเจอกับแพชชูรี่นะครับ มาดูกันว่า ถ้า spell card มันใช้ไม่ได้นี่หว่าเวนโอเค ถ้าอย่างนั้นด่านนี้น่าจะโอเคนะครับ มาเจอกับพี่สาวนางแล้วก็คนรับใช้นะครับ ไป ก่อนอื่นเนี่ยใช้ท่าโซโล่ก่อนแล้วกันนะ คาโงเมะ คาโงเมะนะครับ จัดไปตีพี่สาวนางก่อน อ๋อ มันเป็นเหมือนเพลงไอ้นี่ปะกล่อมเด็กอะไรอย่างงี้ปะ ใครกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอ เชี่ยน่ากลัวว่ะ <laughs> เรียบร้อย นี่ไม่ยอมไม่ยอมเล่นกับน้องสาวนะ โดนน้องสาวสอยซะเลย นี่ใช้บูสต์ด้วยครับ แล้วก็ นี่ซากุยะแพ้ไฟด้วยนะ จัดไป
大好きちゃっても知らないよ。
นี่เรียบร้อยซากุยะก็เสร็จไปด้วยนะครับ จบแล้ว
ねえ、次は何して遊ぶ？
ไปละ บ๊ายบายครับ
ほら。